ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหนุ่มใต้หลงถิ่น จากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้แจ้งเอาไว้นะครับ โพสต์แจ้งเอาไว้ในชุมชน ว่า สำหรับท่านที่รักในการขุดบิทคอยน์นะครับ หรือกำลังศึกษาเกี่ยวกับการขุดบิทคอยน์เนี่ย อยากจะทราบว่าการใช้โน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming มาขุดบิทคอยน์จะได้แรงขุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วจะคุ้มหรือไม่กับการที่เรา จะไปซื้อ โน้ตบุ๊กสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะมาขุดบิทคอยน์ วันนี้ผมก็ จะมาไขข้อสงสัยนะครับของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ แล้วก็จะมา โชว์ให้ดูนะครับกับโน้ตบุ๊กของผมว่าสามารถใช้ ขุดบิทคอยน์ได้ประมาณวันละเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย จะได้นำไปพิจารณานะครับว่ามันจะคุ้มหรือไม่ถ้าเราซื้อมาเพื่อขุดบิทคอยน์อย่างเดียว หรือสำหรับบางท่านที่มีความจำเป็นต้องใช้โน้ตบุ๊กอยู่แล้ว หรือมีโน้ตบุ๊ก อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ แต่มีความต้องการที่จะเอาโน้ตบุ๊กเนี่ยมาขุดบิทคอยน์เพื่อเป็นรายได้เสริม ในเวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน นะครับ แทนที่จะตั้งไว้เฉยๆ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยกระแสของบิตคอยน์เนี่ยก็ มาแรงมากๆ แล้วก็ตอนนี้ 1 เหรียญก็ขึ้นไปแตะ 2 ล้าน ใกล้ๆจะ 2 ล้านแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เพิ่งเข้ามาชม คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมฝากกดติดตาม นะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องให้ผมด้วยนะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กของผมที่ นำมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่ นะครับ เป็นตัว ASUS นะครับ ROG ผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ Zephyrus นะครับ ใช่ไหม Zephyrus นะครับ S15 ก็คือตัวนี้เป็นตัว 15 นิ้วนะครับ นี่เลย รูปโฉมก็สวยงามทีเดียว นะครับ ตัวนี้สเปคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูสเปค โอเค เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ขออภัยครับ สำหรับสเปคโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เป็น CPU Intel นะครับ Core i7 10875H นะครับตัว H ข้างหลังก็คือย่อมาจาก High Performance นะครับ แน่นอนว่าสเปคเนี่ยต้องแรง นะครับ แล้วก็ ปัจจัยสำคัญเลยที่ใช้ในการขุดบิทคอยน์ก็คือตัวกราฟิกการ์ดนะครับ กราฟิกการ์ดของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยก็คือ NVIDIA GeForce RTX 2070 Super นะครับ 2070 Super นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นสเปคพื้นฐานทั่วไป ซึ่ง เราไม่ได้เจาะจงอยู่แล้ว ก็หลักๆก็จะมีแค่ตัว การ์ดจอ นะครับ ที่มีความจำเป็นในการ ใช้ขุดบิทคอยน์นะครับว่า เราจะได้แรงขุดประมาณเท่าไหร่ นะครับ วันนี้นะครับ ราคาณวันนี้เลยวันที่ 30 เดือน มีนาคม 2564 นะครับ ราคาบิตคอยน์เนาะ เดี๋ยวเราเช็คกันล่าสุดเลย นี่ครับ ราคาวันนี้1บิตคอยน์เนี่ยอยู่ที่ 1,837,682 บาทนะครับ เราไปดูกัน อันนี้ผมก็รันมา วันนี้ทั้งวันนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลเนี่ย มันขึ้นให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เพราะว่าถ้าเลยเกิดเรามารันตอนที่เริ่มอัดคลิปเนี่ย มันต้องรอสักพักใหญ่เลยนะครับ กว่าข้อมูลของตัว Nicehash เนี่ย จะขึ้น นะครับ ลืมบอกไปนะครับ โปรแกรมที่ผมจะใช้ทดสอบก็คือ Nicehash นะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ผมเอามา ทำการ แคสหน้าจอเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือ โน้ตบุ๊กเพียวๆเลย แล้วก็ไม่ได้ปรับตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็แค่เสียบปลั๊ก อะแดปเตอร์ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ เข้าไปปิดตัวพักหน้าจอ นะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะเข้าสู่ โหมดประหยัดพลังงานนะครับ เขาก็จะพักหน้าจอ ไปนะครับ แล้วก็โปรแกรม Nicehash เนี่ยเขาก็จะหยุด การทำงานนะครับ หน้าต่างโปรแกรมยังเปิดอยู่ แต่จะหยุดการขุด นะครับ เพราะนั้นผมก็เข้าไปปิดการตั้งค่าตัวนั้นซะ นะครับ ให้ โปรแกรมเนี่ยทำงานตลอด แม้ว่าโน้ตบุ๊กจะพับหน้าจอลงไป นะครับ เราก็มาดูกันเลย ตอนนี้นะครับผมรันมาตั้งแต่เช้านะครับ เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยโชว์ ข้อมูลว่า ต่อ 1 วันนะครับ สามารถ ขายแรงขุดได้ที่ประมาณ 4.61 เหรียญ นะครับ 4.61 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ย ทีนี้เรามาดู ในส่วนของแรงขุดกันบ้างนะครับ ตอนนี้ เจ้าตัว อัลกอริทึมที่ผมเปิดขุดนะครับ ผมไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่า อัลกอริทึมที่ มีทั้งหมด ที่การ์ดจอตัวนี้จะสามารถขุดได้นะครับ เจ้าตัว 2070 Super ของ โน้ตบุ๊ก ROG เครื่องนี้ จะสามารถขุดได้จะมีอยู่ทั้งหมด 24 อัลกอริทึมนะครับ แต่ผมเปิด ให้รันแค่ 4 อัลกอริทึมเท่านั้นนะครับ ถามว่าทำไมผมเปิดแค่ 4 นะครับ ก็คือตั้งแต่ที่ผมรันมาเมื่อตอนเช้าเนี่ย ผมก็ดูแล้วว่า หลายอัลกอริทึมนะครับ มัน รันแล้วเนี่ยมันไม่ได้แรงขุด เท่าที่ควรจะเป็น นะครับ คือรันแล้วบางครั้งมันก็ fail นะครับทำให้เราเสียเวลานะครับ ผมก็เลยทำการปิดอัลกอริทึม ที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ 4 ตัว ที่ได้แรงขุดค่อนข้างเยอะแล้วก็เสถียรนะครับ โอเค เนี่ยครับ แรงขุดขณะนี้อยู่ที่ 34 นะครับ 34 ถึง 35 เมกะแฮชนะครับ per sec ก็ ถือว่า ถ้าคิดเป็นเงินไทย ให้เฉลี่ยอยู่ที่ 4 เหรียญ 4 เหรียญนะครับ ตอนนี้ประมาณ 28 บาท ก็ลองคูณกันดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 บาทนะครับ บวกลบ ประมาณนี้นะครับ 80 ถึง 100 บาทต่อวันนะครับ ต่อ 24 ชั่วโมงที่เราเปิดขุดนะครับ อัตราการบริโภค ไฟของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ นะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้ก็อยู่ที่ประมาณ 107 วัตต์ นะครับ ถามว่าคุ้มหรือไม่ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่จุดประสงค์ของเพื่อนๆแล้วนะครับว่า เรามีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้ามีแล้วเราจะเอามาขุด แล้วอายุการใช้งานมันจะสั้นลงหรือไม่ หรือเพื่อนๆบางท่านนะครับ ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ โน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่ง เอามาทำงานหรือเอามา ใช้ ตัดต่อ หรือเอามาเล่นเกมก็ดีนะครับ อาจจะเพิ่มงบอีกสักนิดหน่อยนะครับ ให้เป็นตัวที่ มีการ์ดจอที่แรงขึ้น เพื่อเอามาขุดบิทคอยน์ด้วย จะได้คืนทุนไวยิ่งขึ้นนะครับ จะได้คุ้มค่ากับการใช้งานมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ลองพิจารณากันดู ผมไม่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ชักชวนให้เพื่อนๆมาลงทุน นะครับ แต่ สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับ ที่ตั้งแต่ผมเปิดรันมาก็คืออุณหภูมินะครับ ของตัว การ์ดจอนะครับ สูงมากนะครับ สังเกตว่าพัดลมเนี่ย จะมีเสียงดัง ตลอดนะครับ ดังตลอด เพราะว่าจากการใช้งานปกติของผมเนี่ย ผมเอามาก็ทำงานบ้างหรือเล่นเกมบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นเกมที่ไม่หนักจนเกินไปก็ มันเรียกว่า พัดลมแทบจะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะครับ เสียงเบามาก ดูหนังดู YouTube อย่างเนี้ย นะครับ แต่พอผมเปิดรันโปรแกรมขุด Nicehash ขึ้นมาเนี่ย อุณหภูมิอันนี้ผมไม่ได้ใช้พัดลมนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ overclock เนาะ คือไม่ได้ใช้พัดลมนอกอะครับ ใช้พัดลมของตัวเครื่องอย่างเดียว พอเปิดรันปุ๊บเนี่ย พัดลมคือแบบ เสียงก็ดังอื้ออึงขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็มีลมร้อนเป่าออกมาโดนเราวางแขนข้างๆเนี่ย คือรู้สึกได้ถึงความร้อนนะครับ ก็แน่นอนอาจจะทำให้ อายุการใช้งานของโน้ตบุ๊กของท่านเนี่ย ลดน้อยลงไป นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก นะครับ เกมมิ่งต่างๆ ถ้าเพื่อนๆ ไม่สามารถที่จะหาการ์ดจอ ของคอมพิวเตอร์ นะครับ มาขุดได้นะครับ การเอาโน้ตบุ๊กมาขุดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า มันดีหรือไม่ดี นะครับ อันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู การ์ดจอนะครับ นี่ เป็น RTX 2070 Super ยังไงสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจ ในการ ขุดบิทคอยน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่มีข้อสงสัย หรืออยากรู้อะไร อยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วย สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือเก่าที่ ขุดอยู่แล้วหรือว่ามีรู้ข้อมูลแน่นอยู่แล้วเนี่ย หากผมแจ้งข้อมูลตรงไหน นะครับ ที่ผิดพลาดแล้วก็คลาดเคลื่อน นะครับ ก็ ให้คอมเมนต์เข้ามาใน ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นที่ยังไม่รู้ แล้วก็ตัวผมเองก็จะได้นำไปปรับปรุง ในการทำคลิปครั้งต่อๆไป นะครับ วันนี้ก็คงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการลงทุนนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการเล่นของเล่นไอทีเนาะ วันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ